ทุกคนต้องรีบซ่อนแล้วก่อนที่เฟรดดี้ตามมาทันนะ โอ้ยสาวๆรีบเร็วเข้าเข้าไปในกล่องเร็ว ทุกคนระวังตัวด้วยนะเขากำลังมาแล้ว โอ้สวัสดีเฟรดดี้ไม่มีใครอยู่ที่นี่จริงๆนะไม่ต้องหาหรอก ฉันได้ยินเสียงอะไรสักอย่างอะ แม่จ๋าหนูกลัว
ฉันว่าในกล่องนี้มีใครซ่อนอยู่แน่ๆฉันจะหาเดี๋ยวนี้แหละ เอาไปเลยเด็กดื้อหลังจากที่แกล้งฉันขนาดนั้น ตอนนี้ก็โดนท่าเด็ดของฉัน เอาไปเลย ฉันได้ยินเสียงเด็กดื้อในนี้ด้วย เอาไปอีกที แต่ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ล่ะไม่ค่อยเหมือนเด็กเลย มันคือไก่อะ เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นอะไรแบบนี้นั่นเนี่ย
สาวๆทุกคนไม่เป็นไรนะเฟรดดี้แค่เจอไก่แต่ยังไงพวกเธอต้องอยู่เงียบๆอยู่ดีแหละ
ในนี้มีกล่องเยอะเกินไป ระเบิดลูกนี้ช่วยได้แน่ แต่ตอนนี้ต้องเลือกว่าจะใส่กล่องไหนดีนะ เออน่ากลัวเขาอยู่ใกล้มากอ๋อมีคนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะ
อ๋อล่ะฉันคิดว่าเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย ฮะ เฟรดดี้ไม่อยู่นะ อาจจะออกไปแล้ว ออกไปดูกันดีกว่า ฉันเกือบจะถูกจับได้นะต้องเงียบกว่านี้ ค่อยๆออกไป เขาจะได้หาไม่เจอ แบบนี้แหละ
ไงสวัสดีใครอยู่ในกล่องนี้ ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยนะ ระเบิดของฉัน อยากทักทายเธอนั่นเองฉันไปก่อนดีกว่าจะได้ไม่เจ็บตัว
นั่นคือระเบิดต้องรีบออกไปแล้ว มันไม่ง่ายเลยลองอีกครั้ง โอ้ยใช้นิ้วดับได้ผลด้วย โอ้เย่
เสียงบูมอยู่ไหนทำไมกล่องไม่บินไปโดนจันสักที แปลกจังระเบิดไม่เคยทำงานผิดพลาดนี่
โอ้สวัสดีเฟรดดี้ ฉันเจอระเบิดของเธอแล้ว เอาคืนไปไหม
เธอดับมันงั้นเหรอ โอ้ยเอาระเบิดของฉันมาเดี๋ยวนี้ ฉันต้องการมัน เร็วเข้ามันไม่ใช่ของเธอนะ
ได้เลยเอาไปเลย
และจากนั้นจะจุดไฟอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ฉันจะฟื้นคืนชีพให้มัน เรียบร้อยเอาไปสิ
อ๋อขอบคุณ แต่ว่าไม่นะเธอจุดไฟอีกแล้ว
ง่ายจริงๆกำจัดไปหนึ่งเหลืออีกสองสามคนฉันมีไอเดียแล้วในการกำจัดเด็กดื้อคนอื่น หอกจะช่วยฉันได้แน่นอน โอ้ชิว ฉันได้ยินเสียงมาจากตรงนั้น งั้นก็มาลองใช้หอกกันเถอะ
โอ้ไม่นะเขาแทงทะลุเลย
ตุ๊กตุ๊กมีใครอยู่นี่หรือเปล่าว่างเปล่านี่
เฟรดดี้อยู่ใกล้หรือเปล่าเนี่ย เอามานะเฟรดดี้กำลังมา
มีคนอยู่ในกล่องนี้แน่นอน ต้องมาเจอกับหอกของฉันซะแล้ว งั้นก็เอาไปเลยเด็กดื้อ เสียบเข้าไปพร้อมกันสองอัน ฉันคิดว่าแค่นี้ยังไม่พอนะ กล่องมันใหญ่เกินไป
โอ้ยพระเจ้ากำลังแทงฉันแล้ว น่ากลัวจังเลย เอออันนี้เกือบโดนฉันแน่
เอาเหลืออันสุดท้ายแล้ว
เอ้ยเจ็บจังเลยจะโดนของฉัน นั่นมันเสียงไมลี่นี่ ฉันกำลังจะร้อนแล้วอ้อ เออเธอโชคไม่ดีเท่าไหร่เลย
ฉันเจอเธอแล้ว แปลว่าเธอแพ้ งั้นก็บ๊ายบาย
อ้า
และยังเหลืออีกสามคน ต้องรีบหาให้เร็วที่สุด เขาออกไปแล้ว และฉันก็กลับมาแล้วพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ มันคือตัวเลือกที่เร็วและก็ดีที่สุดเลย แค่ต้องบิดคันเร่งเพื่อจับเด็กดื้อให้ได้ เอาล่ะไปกันเลย อืมฉันไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นานแล้วแต่มันเป็นอย่างนี้ได้ไง ให้ตายเถอะมันพังแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่าง งั้นเราคงต้องซ่อมมันซะแล้วล่ะ มาดูกัน มีสายไฟเยอะมากแต่ไม่เยอะเท่าในตัวฉันหรอก เข้าใจแล้วฉันไม่ควรจับมันด้วยมือ โอ้ขอบคุณประแจช่วยฉันได้แน่นอน ตอนนี้ก็ขันทุกอย่างให้แน่นแล้วมันจะวิ่งได้ ยังมีเครื่องมืออื่นอีกไหม โอ้เลื่อยไฟฟ้านี่ก็ใช้ได้เหมือนกันตอนนี้ฉันจัดการทุกอย่างให้เข้าที่ เกือบจะใช้งานได้แล้วแต่ฉันต้องการอะไรสักอย่างอีกนะ เดี๋ยวก่อนนะอะไรช็อกโกแลต
เฟรดดี้เราอยากเป็นเพื่อนกับเธอนะมาสร้างสันติกันเถอะ เออ
ดูเหมือนว่าเราทำให้เขาโกรธกว่าเดิมอะ พวกเด็กดื้ออยู่นี่แล้วฉันจับพวกเธอให้ได้
ไม่นะสาวๆวิ่งเร็ว
พวกเธอจะหนีไปไหนฉันรู้ว่าเธอซ่อนอยู่ที่ไหนนะ เร็วเข้าพวกเด็กดื้อออกมาเลย แล้วทำไมในนี้ไม่มีใครเนี่ย แปลกจังอยู่ที่นั่นเองเจออีกคนแล้ว
ฮะเขาหลอกง่ายจังเลย
ไม่มีใครอยู่ที่นี่ พวกเขาไปไหนกัน ในนี้ก็ไม่มี
จ้าเอ๋เฟรดดี้เราอยู่ที่นี่
พอกันทีฉันจับพวกเด็กดื้อให้ได้เดี๋ยวนี้เลยทุกคนเครื่องมือของฉันอยู่ไหนนะ นี่ไงมันอยู่นี่แล้ว แค่ต้องมาเล่นกัน เครื่องนี้ต้องหากล่องที่ถูกต้องให้เจอแน่นอน บทขยี้ไปเลย ตอนนี้พวกเธอไม่มีเวลาหลบหนีแล้ว
ช่วยฉันด้วย
ฮะไปเลย เข้าเป้าไหม ฮะโฮเชะ แล้วใครซ่อนอยู่ในกล่องนี้นะ ฉันไม่ต้องการแม่เหล็กแล้วมาดูกันว่าเป็นใคร
สวัสดีเฟรดดี้ว่าไงฉันรู้สึกแบนนิดหน่อยอะ
ยังเหลืออีกสองคนที่ต้องตามหาเท่านั้น
โอ้ไม่นะเขาเจอใครฟีบี้โดนเจอแล้ว
ฉันเห็นใครสักคนในนี้แน่ๆมาฟังกัน อ๋อฉันได้ยินเสียงฟันกระทบกันด้วยความกลัว ได้เวลาจัดการกับเด็กด้วยคนแล้ว
ฉันต้องรีบซ่อน โอ้เควนตินอยู่ในนี้ต้องหาที่อื่นแล้ว
ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เอาล่ะฉันต้องหาให้เจอว่าเป็นใคร ฉันมั่นใจว่าอยู่ในนั้นแน่นอน ตอนนี้ฉันจะวิ่งพุ่งชนกล่องให้เต็มกำลัง เด็กดื้อต้องเสร็จแน่
โอ้ยโทษทีนะเฟรดดี้เขาโอเคไหมอะ
โอ้โอ้ไม่นะหัวของฉันหลุดอีกแล้ว ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
โซฟีดูนี่ดิหัวเฟรดดี้อยู่นี่แล้ว
เขาหาเราไม่เจอแน่
เราทำได้เควนตินฮ่าฮ่า โซฟีแล้วเนอะ
เอาหัวมาให้ฉัน
โยนมาให้ฉันเลย โอ้พวกเขากำลังหลับกันสบายเลย แน่นอนซินเดอเรลล่าฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ หนูไม่อยากทำการบ้านค่ะแม่ โอ้ช็อกโกแลต โอ้ ไม่นะนาฬิกาปลุก ขอนอนต่ออีกหน่อยเถอะนะขอห้านาทีก็พอ โอ้เออกินอะไรนะ มีอะไรไหมงั้นเหรอ เอออะไรเนี่ยนี่มันโทรศัพท์ของฉันไฟไหม้อยู่ทำยังไงดีถ้าไม่มีโทรศัพท์เนี่ย ฉันได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้อะ มีอะไรกำลังไหม้งั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นที่นี่มีไฟไหม้งั้นเหรออ๋อใช่แล้วสวัสดีแมรี่ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับมือของฉันเนี่ย ฉันรู้สึกได้ถึงพลังของน้ำมาลองกัน โอ้ว้าว ลินดาเธอเห็นนั่นไหมฉันมีพลังแห่งน้ำล่ะ แล้วนี่คืออะไรอะต้นไม้งั้นเหรอทีน่าเธอกำลังทำอะไรอยู่อะ อย่าส่งเสียงดังสิฉันอยากนอนต่อ เอออะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันยังอยู่ในเถาวัลย์ล่ะ โอ้โหทำไมในนี้ถึงเขียวขนาดนี้เนี่ยฉันเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ มือของฉัน แม่จ๋า ฉันมีพลังแห่งพืชพันธุ์ สาวๆฉันอยากนอนอะอะไรเกิดอะไรขึ้นทีน่าเธอต้องการความช่วยเหลืองั้นเหรอ พูดตามตรงก็ใช่อะ โอ้ว้าวเกิดอะไรขึ้นกับมือของฉันเนี่ยฉันรู้สึกถึงพลังแห่งลม โอ้โหใช่แล้วเกรซเธอมีพลังแห่งลมจริงๆด้วย หยุดนะทุกอย่างปกติแล้วล่ะ ควบคุมมันทีได้โปรดขอบคุณนะ โอ้ใช่แล้วโทษทีนะตื่นได้แล้วสาวๆเร็วเข้า สาวๆยินดีด้วยนะทุกคนปลดล็อกพลังพิเศษของตัวเองได้แล้วล่ะลินดาก็คือพลังแห่งไฟเกรซคือพลังแห่งลมและแมรี่พลังแห่งน้ำและทีน่าพลังแห่งพืชพันธุ์ เอาล่ะสาวๆพวกเธอแปลงโฉมกันสักหน่อยดีไหม แม่มดต้องดูสิบเต็มสิบนะงั้นเริ่มจากใครดีล่ะ โอ้ฉันอยากเป็นคนแรกอะฉันรู้แล้วว่าพลังของฉันช่วยฉันได้ยังไง แม่มดไม่ต้องใส่แว่นตาหรอกฉันไม่ต้องการมันแล้วและตอนนี้ฉันใส่คอนแทคเลนส์นะ โอ้ฉันน่าจะหาเลนส์ให้เจอก่อนหักแว่นไปนะ โอ้เจอแล้วล่ะ อยู่นี่เอง ตอนนี้ที่เหลือแค่ต้องใส่มัน ฟังดูง่ายดีนะ เอาล่ะเราต้องค่อยๆใส่มัน โอ้ว้าวโลกสดใสจังเลยฉันมองเห็นตัวเองในกระจกแล้ว แม่จ๋าฉันไม่น่ามองเห็นตัวเองเลย มันคือใต้ตาดำทำยังไงดี โอ้จริงด้วยฉันมีพลังแห่งน้ำมันต้องช่วยฉันได้อย่างแน่นอน เอาล่ะ มันได้ผลแผ่นแปะช่วยลดตาดำได้ แบบนี้เลยเห็นไหม ตอนนี้มันทำให้ผิวดูสุขภาพดีขึ้นกันเถอะ แปรงล้างหน้าและโฟมล้างหน้าช่วยฉันได้ในเรื่องนี้งั้นก็มาเริ่มกันเลย เอาล่ะบีบโฟมลงไปบนแปรงแล้วก็เริ่มนวดผิวหน้าเลย ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกนิดหน่อย โอ้ตรงนี้ก็ต้องทำเหมือนกันฉันสัมผัสได้ถึงผิวที่ดีแล้วล่ะ โอ้ใช่แล้วนี่แหละที่ฉันต้องการ ตอนนี้ก็เอาแผ่นแปะออก ช็อกไปเลยเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากเหมือนกับว่าไม่เคยมีร่องรอยมาก่อนนี่มันสวยจังเลย แล้วฉันจะทำยังไงดีนะ โอ้ยสิวคือศัตรูตัวร้ายของฉัน ฉันไม่รู้ต้องกำจัดมันยังไงอะ แต่ว่า ฉันจำได้ว่าในวิชาชีวะบอกว่าพืชคือยาที่ดีที่สุดละ และฉันก็มีพลังแห่งพืชพันธุ์ด้วยฉันสามารถปลูกพืชที่ฉันต้องการได้ฉันสามารถใช้มันทำมาสก์ต้านสิวได้ละ ดูสิมันดูวิเศษมากเลย ฉันต้องการองุ่นกีวีและก็มะนาวแตงกวาด้วยเป็นไงล่ะมันพร้อมแล้ว ก่อนอื่นเราต้องหั่นมันทั้งหมดใช่แล้วล่ะทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็หั่นมันจะได้คั้นน้ำได้สะดวกง่ายแค่ขึ้น พร้อมแล้ว จากนั้นก็บีบส่วนผสมทั้งหมดลงในเครื่องผสมเล็กๆกันเลย ใช่แล้วถ้าเราสามารถทำมาสก์ได้ในวิชาเคมีนะในคาบเรียนคงสนุกกว่านี้แน่นอน ฉันหวังว่าฉันทำสำเร็จนะใส่น้ำลงไปด้วยแล้วก็ปั่นเลย โอ้เย่ฉันกำลังจะสวยขึ้นแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ต้องใช้แบบฟอร์มแบบพิเศษสำหรับทำมาสนะ เทส่วนผสมที่เสร็จแล้วลงไปในแม่พิมพ์ เกลี่ยให้เข้ากัน เพื่อให้เพียงพอสำหรับบนใบหน้าทั้งหมดนะ จากนั้นเราก็รอ ใช่แล้วมันแข็งตัวแล้วล่ะ ต้องถอดแว่นออกก่อน แล้วก็วางมาสไว้บนหน้าที่มีสิวได้เลย เรียบร้อย โอ้ว้าว สิวไม่มีแล้วอะใบหน้าของฉันเปล่งปลั่งสุดๆเลย อีทีน่าทิ้งมาสของตัวเองไว้ตรงนี้ด้วยอะแล้วฉันจะทำอะไรดีอะอะไรเนี่ย นั่นมันคือสิวหัวดำงั้นเหรอ จัดการยังไงดีล่ะ โอ้ พลังแห่งไฟจริงด้วย ใช่แล้วฉันต้องการถ่าน มีคนบอกว่ามันจะช่วยได้ เรียบร้อย ตอนนี้เราต้องทำหน้ากาก ก่อนอื่นก็ถ่านไปบดในครกจนเป็นผงแบบนี้เลย ง่ายกว่าที่คิดใช่ไหมล่ะ พลังแห่งไฟนี่เหมาะกับฉันจริงๆเลยอ่าฮะพร้อมแล้ว ฉันต้องการครีมหนาๆสำหรับมาสด้วยล่ะ ใช่แล้วพอดีเลย ใส่ครีมลงไปในผงถ่าน แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็สามารถทาที่จมูกได้แล้วล่ะ ปิดจุดดำๆให้หมดเลย และจากนั้นเราก็รอ โอ้เจ๋งจังเลย เอออะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกับรอยยิ้มของฉัน ทำไมฟันถึงเหลืองขนาดนี้อ๋อ ฉันรู้แล้ว ฉันต้องการยาสีฟันแล้วก็แปรงด้วย เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยรับมือกับฟันเหลืองๆได้อย่างแน่นอน โอ้ ฉันรู้สึกได้ว่าฟันของฉันขาวขึ้นในทันทีเลย พร้อมแล้วล่ะ ใช่แล้ว ฟันเป็นสีขาวเหมือนหิมะเลย โอ้แผ่นมาสจมูกก็แข็งแล้วล่ะ สุดยอด มันไม่เคยมีสิวหัวดำมาก่อนเลย ส่วนฉันสบายดี เออแต่เดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันเนี่ย โอ้ พลังแห่งลม มันต้องช่วยฉันได้อย่างแน่นอน มาเป่าด้วยลมเย็นๆกันเถอะ ผิวของฉันเรียบเนียนและสวยมากเลย โอ้คิ้วของฉันติดกันงั้นเหรอ เราต้องแก้ไขปัญหานี้ด่วนเลย ฉันมีครีมกำจัดขนอยู่บ้างนะ ตอนนี้เราจะกำจัดขนที่ไม่ต้องการออกไปได้เลย แปะทิ้งไว้แบบนี้ แล้วก็รอ อ๋อ ฉันเกือบลืมเรื่องที่แปะไปเลย ติดไว้บนครีมเพื่อให้ดึงออกได้ง่ายด้วยเอาและตอนนี้เราต้องรวบรวมความกล้าทั้งหมด มันน่าจะไม่เจ็บมากนะ มันเจ็บ เจ็บจังเลย เกรซใจเย็นๆนะ ตอนนี้เราจะปลิวกันหมดแล้ว โอ้ว้าว ฉันสวยขึ้นแล้วล่ะ ดูไรที่ติ สาวๆ พวกเธอคือแม่มดที่สวยที่สุดเลย สวยมากๆ ฉันอยากแต่งหน้าแบบสดใสนะ โอ้พลังแห่งไฟมันอยากช่วยฉันงั้นเหรอ เอาล่ะ มันลองกันเลยแต่งตาเป็นรูปเพิง โอ้ว้าวมันดูเลิศมากเลย มาเพิ่มความแวววาวอีกสักหน่อยดีกว่า ใช่แล้วใส่ลงไปเลย ฉันมีพลังแห่งไฟฉันต้องดูส่องแสงสว่าง ใช่แล้วสีทองเหมาะกับฉันมาก ฉันขอส่งจุ๊บให้ทุกคนเลย สีฟ้าเหมาะกับตาของฉันมากเลยอะ life hack ช่วยได้เสมอเลย แม้แต่การแต่งหน้าแบบนี้ตาฉันสวยจังเลย จากนั้นมาเพิ่มความแวววาวให้กับริมฝีปากกันเถอะ สวยมาก ฉันเข้าใจแล้วพลังแห่งน้ำต้องการช่วยฉันในการแต่งหน้านี่เอง ยังขาดอะไรไปสักอย่างนะใช่แล้วฉันต้องการเจลแบบนี้แหละ แล้วก็ glitter เพิ่มความแวววาว ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ voila มันกลายเป็นเจลเริ่มสวยๆเข้ากับอายแชโดว์ของฉันเลยล่ะ ฉันดูน่าทึ่งมาก ทุกคนต้องหมดสติเพราะความงามของฉันแน่นอน ไฮไลท์สีเขียวช่วยทำให้ผิวของฉันดูเปล่งปลั่งได้ละ ดีขึ้นเยอะเลย แต่ยังขาดอะไรไปบางอย่างนะ อ๋อใช่แล้วขนตาไง มาเพิ่มขนตาแน่นๆให้กับขนตาธรรมชาติของฉันกันเถอะ โอ้ว้าวมันดูดีขึ้นเยอะเลย โอ้ฉันมีความคิดที่ไม่ธรรมดาด้วยนะ ดอกเดซี่สวยจังเลยฉันยังขาดมันในการแต่งหน้าของฉันแน่ๆโอ้ดูสิฉันมีรูปกาบเป็นดอกเดซี่ละ พลังแห่งพืชพันธุ์ฉันรักเธอ แล้วก็ทาลิปสติกด้วยนะเข้ากับอายแชโดว์สีเขียวของฉันมากๆเลย โอ้ฉันนี่มันเกินต้านฉันจะพิชิตโลก แล้วฉันจะทำอะไรดีอะ โอ้พลังแห่งลมน่าจะช่วยฉันได้ ฉันอยากวาดตาสวยๆให้ความรู้สึกถึงลมนะ โอ้ว้าวนี่แหละที่ฉันต้องการเป็นการแต่งตาที่ดีที่สุดในชีวิตฉันเลย ตอนนี้มาเพิ่มไข่มุกกันหน่อยดีกว่า มันดูอ่อนโยนเหมือนฉันเลยล่ะ ฉันคิดว่าทุกคนต้องอ้าปากค้างเมื่อได้เห็นลุคใหม่ของฉัน เสร็จแล้วล่ะดวงตาของฉันดูสวยมากไปกันต่อเลย ว้าวสาวๆพวกเธอดูน่าทึ่งมากเลย แต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเองนะนี่แหละสิบเต็มสิบ อ๋อผมของฉันไม่ยอมฟังฉันเลยอะ ฉันเข้าใจเธอนะเพื่อนฉันยุ่งกับผมมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่มีหวีไหนที่ช่วยฉันได้เลย โอ้ยฉันเหนื่อยแล้ว โอ้ไอเดีย ผมมันดูแย่มากแต่พลังแห่งลมมาช่วยฉันแก้ไขมันได้แน่นอน เป็นไงล่ะตอนนี้ล่ะคนละเรื่องเลยทรงผมฉันสวยมากค่ะกับลุคของฉันสุดๆเลยฉันมีความสุขจัง อ๋อแล้วก็ไอเดียฉันใช้ไข่มุกในการแต่งหน้าไปแล้วแต่ถ้าแต่งผมด้วยล่ะเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยใช่ไหม ทุกคนต้องเหลียวมองแน่ๆ หมุนไว้แบบนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยดูสิน่ารักมาก โอ้คริสตัลน่ารักจังเลยจะใช้มันด้วย ทรงผมฉันจะดูอลังการยิ่งขึ้นดูสิ แต่ว่ามาเพิ่มคริสตัลกันอีกหน่อยเถอะ ฉันอยากเปล่งปลั่งเหมือนเจ้าหญิงในงานเต้นรำนะ ฉันชอบมันมากๆเลย โอ้ใช่ผมของฉันมันแย่มากเลยโดยเฉพาะหลังจากลมแรงๆของเกรซเนี่ยโอ้พลังแห่งไฟมาลองกันดูเลย โอ้ว้าวมันเป็นทรงผมที่ร้อนแรงมากเลยผมร้อนเข้ากับฉันมากเลยล่ะ และผมของฉันก็เป็นสีแดงด้วย แน่นอนว่าฉันคือสาวแห่งไฟไง สวยจังไม่อะไรดีไปกว่านี้แล้ว เอาที่คาดผมต้องเข้ากับภาพลักษณ์ที่ร้อนแรงของฉันแน่นอน ผมของฉันมันยุ่งมากเลย แล้วจะทำผมทรงไหนดีนะ โอ้พลังแห่งน้ำมันจะช่วยฉันเหมือนทุกครั้งเลยน้ำเป็นองค์ประกอบของฉันเองเพราะงั้นฉันไว้ใจมันเต็มที่ ว้าวทรงผมแบบเปียก งั้นมาเพิ่มโบกันสักหน่อยเถอะ น่ารักจังเลย ตอนนี้ฉันดูสวยแล้วล่ะแต่ตอนนี้ไปดูทีน่ากันดีกว่า โอ้มันกัดสองข้างให้กับฉันเลยอะ ใช่แล้วฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น มาม้วนผมของฉันกันเถอะ และฉันมีพลังของพืชพันธุ์ด้วยฉันเลยอยากได้ป่าสวยๆบนหัวของฉัน ใช่แล้ว ใช่จริงๆนี่แหละฉันต้องการเห็นแต่อยู่ในหัวทุกคนด้วยนะ ทรงผมของฉันต้องดีที่สุดอย่างแน่นอนเดี๋ยวเธอจะได้เห็น ใกล้เสร็จแล้วล่ะ และก็ พร้อมแล้ว เหลือแค่ต้องจัดทรงให้สวยงามเท่านั้น บิดผมไว้อย่างนี้แต่ ยังขาดอะไรไปอีกอยู่นะ พลังแห่งพืชพันธุ์ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอ มาเพิ่มชีวิตชีวาให้กับทรงผมของฉันกันเถอะ ใช่แล้วนี่แหละสิ่งที่ฉันรอคอย เป็นดอกไม้ที่สวยงามและน่ารักจริงๆ ทีน่าเธอดูน่าทึ่งมากแมรี่เธอสวยเกินต้านลินดาผมของเธอก็ร้อนแรงมาก เกรซส่วนของเธอนั้นอ่อนโยนมากจริงๆ สาวๆตอนนี้พวกเธอต้องเปลี่ยนจากชุดนอนเป็นชุดสวยๆนะ โอ้ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันจำได้ว่าฉันมีชุดเดรสสีแดงสุดปังอยู่ในตู้เสื้อผ้าอยู่นะ นี่แหละที่ฉันต้องการ แต่มันดูเรียบง่ายเกินไป ทำไมฉันต้องการชุดเดรสล่ะ ในเมื่อฉันสามารถทำเสื้อแล้วก็กระโปรงได้ สุดยอดแต่ยังขาดบางอย่างไปอยู่นะ จริงด้วยฉันต้องเพิ่มพลังนิดหน่อยละ ว้าวนี่สิคนละเรื่องเลย ฉันชอบลายนี้นะส่วนสุดท้ายก็คือรองเท้าต่างหูที่ลุกเป็นไฟและก็จี้ด้วยเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าธาตุของฉันคือไฟ ร้อนแรงมาก ตอนนี้ฉันก็พร้อมแล้ว ฮะฉันจะใส่อะไรดีนะ มันใช้ไม่ได้เลย อ๋อไอเดีย ฉันจะตัดเสื้อผ้าด้วยตัวเองล่ะ เสร็จแล้ว ตอนนี้เข้ากับการแต่งหน้าของฉันเลยชุดนี้นะ อืม พลังแห่งพืชพันธุ์ เธอช่วยฉันให้มันสำเร็จได้ไหม ใช่แล้วตอนนี้ฉันดูเหมือนทุ่งดอกไม้เลยละ เพิ่มต่างหูสวยๆด้วย จี้สร้อย และก็รองเท้าสีชมพูสดใส ฉันดูเหมือนเจ้าหญิงแห่งพืชพันธุ์ไหมล่ะ ฉันคิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มันดูน่าเบื่อ โอ้ฉันนึกไอเดียที่ยอดเยี่ยมได้แล้วล่ะ พลังแห่งน้ำจะช่วยฉันสร้างชุดที่ไม่เหมือนใครได้ และไม่มีใครหาแบบนี้ได้แน่นอน ฉันต้องการเสื้อธรรมดาแบบนี้ และก็เพื่อที่จะทำมันฉันต้องการย้อมสีมัน และมันง่ายมากเลยนะ เราแค่ต้องบิดเสื้อแล้วก็มัดด้วยหนังยางแบบนี้ แล้วก็จุ่มลงในน้ำที่มีสีที่เราต้องการ แต่ในกรณีของฉันก็คือมันคือสีฟ้าแน่นอนคือสีโปรดของฉันเอง ดูสิทุกอย่างมันสวยมากเลย ตอนนี้มาใส่รองเท้าสวยๆ ต่างหูสีฟ้า แล้วก็สร้อยคอกันเถอะ สำหรับฉันแล้วทุกอย่างมันดูเข้ากันมากเลย ฉันสวยจังเลยลุคใหม่ของฉันพร้อมแล้วล่ะ ฉันคิดว่าไม่มีใครเปลี่ยนลุคได้ดีเท่าฉันแล้วล่ะ ฉันจะตัดเย็บเอง ฉันรวบรวมความโปร่งสบายไว้ ความเบา ความเก๋ไก๋ของฉันไว้ด้วยกัน หรือว่าจะไม่ได้อะ มันไม่ได้ผลนะ โอ้ ใช่แล้วฉันพลังแห่งลม มันต้องช่วยฉันได้แน่นอน ว้าว มันออกมาดีกว่าที่ฉันคิดซะอีกนะเนี่ย นี่คือชุดที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย ฉันดูเหมือนเจ้าหญิงจริงๆ ตอนนี้ก็มาเพิ่มเครื่องประดับด้วยกันเถอะ ใช่แล้ว เรียบร้อย ฉันดูวิเศษมากเลย โอ้ว้าว ทีน่าคือพลังแห่งพืชพันธุ์เธอน่ารักมากเลย ลินดาพลังแห่งไฟ เธอดูวิเศษจริงๆ แมรี่คือพลังแห่งน้ำ เธอดูน่าทึ่งมาก และเกรซพลังแห่งลม เธอช่างงดงาม สาวๆพวกเธอดูน่าทึ่งมากเลยนะ หนุ่มๆกำลังคลั่งไคล้กับความงามของพวกเธอ และสาวๆก็อิจฉายังไงล่ะฮะ ใช่ใช่ใช่แล้วพวกเธอคือเด็กเนิร์ดมาก่อน แต่ตอนนี้พวกเธอเป็นราชินีแห่งความงามแล้วล่ะ เป็นไงล่ะ สาวๆพวกเธอชนะใจพวกเขาได้แล้ว
พวกเธอดูสวย โอ้ย อะไรกันเนี่ย